อ่ะสลามไอติมที่หนูอยากได้แม่จัดมาให้แล้ว
แม่ซื้อมาให้แล้วเหรอ
ก็ซื้อมาให้แล้วดิก็เห็นอยากได้นักอยากได้นะพอเจอก็เลยซื้อมาให้เลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะแม่แต่ แม่อย่าเพิ่งบอกพวกพี่ๆนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
แม่ก็ถ้าพวกพี่ๆรู้อ่ะก็แย่งน้องเล่นอีก
อ๋อแม่เข้าใจแล้วแม่ไม่บอกพวกพี่ๆหรอกพวกพี่ๆนี่ก็ชอบแย่งของน้องจริงๆเลยเนาะ
ใช่ดิแม่ โหแม่ถูกใจน้องเลยเนี่ย
เฮ้ยแกอาทิตย์หน้าเลิกเรียนเสร็จอะไปเดินเซ็นกันไหม เออไปหาของกินอร่อยๆกันเนาะ
แม่ เจมา
เอาเจ๊มาก็เก็บสิลูก
โอเคแค่นี้นะไว้เจอกัน เอ้า น้องจะรีบวิ่งไปไหนอะแม่
อ๋อวิ่งอ๋อน้องบอกว่าปวดขี้
หรอปวดขี้แล้วถือกล่องอะไรไปด้วยอะ
กล่อง กระดาษทิชชู่หรือเปล่าน้ำขิงอะมองผิดแล้ว
อ๋อ กระดาษทิชชู่เหรอ กระดาษทิชชู่อะไรเหมือนกล่องพัสดุเลย สีน้ำตาลด้วย
ตาฝาดหรือเปล่าน้ำขิง โฮ้ย ตาไวจริงๆเลยนะ
เจไปยังแม่
ไปแล้วไปแล้ว
คาใจจริงๆเลยไม่ใช่กระดาษทิชชู่แน่ๆเป็นกล่องชัดๆ
แม่สงสัยน้องต้องแอบเล่นแล้วเนี่ย
หนูอ่ะก็ไปหาที่เล่นก่อนก็ได้แล้วถ้าหนูเบื่อแล้วอ่ะค่อยไปบอกพี่ๆ
อ๋อ
มันต้องมีอะไรสัญชาตญาณนักสืบมันฟ้อง ปะใครมันวางขวดน้ำไว้ตรงนี้เนี่ย
มีอะไรเจ๊
ใช่แล้วน้ำขิงเข้ามาเอาอะไรอีกเนี่ย
ไม่ได้เอาอะไรแค่สงสัย
สงสัยอะไรเมื่อกี้อ่ะน้องไปมาน้องไม่ได้ถือกล่องอะไรไปเลย
ใช่ใช่น้องถือกระดาษทิชชู่ไป
เอ้ยใช่ใช่น้องอ่ะถือกระดาษทิชชู่ไป
ยังไม่ได้ถามอะไรเลยนะ
ก็บอกให้รู้ไงเผื่อจะถามแบบนี้
เหรออืม
เกือบไปแล้วไหมล่ะพี่ก้า
มันต้องมีอะไรชัวร์ ไปหาแนวร่วมก่อน
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
มงคลบ้าชิต้าคนมันขี้อยู่เลยเนี่ย
เอ้าไม่ชิวไม่เคยดูอ่ะใน TikTok อ่ะ
มันคืออะไรหรอ
มันคือเพลงไงกำลังฮิตเลยตอนเนี้ย
รอกำลังฮิตเลยเหรอเนี่ย นี่พี่ตกเทรนอีกแล้วเหรอ
พี่ชิวนี่ไม่ทันเลย ไปเปิดดูได้เลยพี่ชิวตอนเนี้ยเต็ม feed เลย
เออ
เดี๋ยวมีอะไรจะบอก
มีแหละถ้าไม่อร่อยอ่ะมันต้องพูดเลยนะ
โห นี่ก็จะกินอย่างเดียวเลย
เอาเผื่อไว้ก่อนไง
มันมีอะไรอ่ะ
แล้ว น้องกับแม่มีความลับ
ฮะ
ฮะ ความลับอะไรอ่ะ
เออ
ยังไม่รู้อ่ะแต่มีชัวร์สัญชาตญาณนักสืบของเขาอ่ะมันบอกว่าแม่ต้องแอบซื้ออะไรมาให้น้องแน่ๆเลย
รอ
รอ
เขารู้
อะไรอ่ะ
ต้องเป็นของกินแน่เลย
นี่ก็ของกินอีกแล้ว
เอ้าก็คนมันหิวอ่ะตอนนี้อะไรก็ของกินหมดแหละ เออแล้วของอะไรเจ๊
ยังไม่รู้อะดิก็เลยจะมาชวนกันไปเป็นโคนันกันเนี่ย
ได้ของอย่างเงี้ยพวกเราถนัดอยู่ละ
ใช่ ความจริงอ่ะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
งั้นไปเริ่มสืบกันเลย
นี่พวกเราเป้าหมายเคลื่อนที่แล้ว ตอนนี้เป้าหมายกำลังเคลื่อนที่ไปออฟฟิศ
ชิต้าไม่ต้องใช้กล้องก็มองเห็นปะแค่นี้เอง
เอามันจะได้แบบเหมือนนักสืบไง
ไปพวกเราไปดักฝั่งนู้นกัน
อืม ไป
ซีซ่าสรุปแล้วอ่ะหนูยังไม่เล่นสลามใช่ไหม
ใช่แม่ หนูอะว่าจะเก็บไว้สักพักนึงก่อน
อ๋อรอพวกพี่ๆไม่อยู่เราค่อยเล่นใช่ปะ
ใช่แม่เพราะว่าพี่อะหูตายังกระสับปะรด
สองคนนั้นอะต้องวางแผนอะไรกันแน่เลย
เอ้าส่องอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวพี่มาไปเก็บข้อมูลก่อน
อืม
ได้เลย เว้ยเลิกส่งได้แล้ว
งั้นตามนั้น พี่ชิวมา ชิว เหมือนเลยอะ
เหมือนนักสืบใช่ไหมแม่
เหมือนตัว
ใช่ เป็นไรเนี่ยพี่ชิว
อืมแม่ พูดซะเสียเลย เป็นนักสืบไง พอดีพี่ได้กินตุ่ตัวว่ามีคนกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่
ปิดบังไร คิดไปเองเปล่า
ใช่ คิดไปเองเปล่า
ไม่ได้คิดไปเองหรอกแม่
ใช่
เลิกส่งได้แล้ว เพราะว่าแม่กับน้องอ่ะมีพิรุธมากมาก
เจง มีอะไรปิดบังเขาอยู่ พูดออกมา
ใช่ บอกมาจากโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
นี่ไม่ได้สารภาพแล้วติดคุก
เอ้าก็ในทีวีอ่ะเขาพูดแบบเนี้ย
แม่ น้องสารภาพมาว่าปิดบังอะไรไว้
เฮ้ยมันก็จริงอย่างที่เราว่าหูตาไวยังกับสับปะรดพี่เราอะ
น้องบอกแม่แล้วเห็นไหม
เฮ้ยแม่ว่าหนูไปเอามาเล่นนะปะพี่จะแย่งเล่นก็ช่างเขาเถอะไปไปมาปะลูกไป
นั่นไงเห็นไหม
และแล้วความจริงก็ปรากฏ
<laughs> เป็นอย่างที่พวกเราคิดจริงๆเนี่ย ไหน ซื้ออะไรมาเล่นไปเอามาดูดิ
เบื่อพ่อพี่จริงๆเลย รอแป๊บเดี๋ยวน้องไปหยิบมา ก็แค่สลามทำเป็นเล่นใหญ่กันไม่ได้
เอาไม่ได้ พอดีมีหนังสือเป็นตัวมันตื่น
ใช่
เฮ้ยสลามไอติม
เห็นไหมแม่ น้องอ่ะ บอกแล้ว
แม่เชื่อแล้วน้ำขิงนี่ก็ไม่รู้จักโต
โห มีครบอะสมัยหนูเล่นอะไม่เห็นมีแบบนี้เลย
อ้าวเจ๊ยุคนี้มันยุคไหน มันก็ต้องพัฒนากันดี
ใช่ดูสิมีทั้งท็อปปิ้งมีทั้งถ้วยมีทั้งที่ตักไอติมด้วย
แจ๋วเลยแม่ นี่เดี๋ยวตักไอติมสลามให้คนละถ้วย
โอ้โห นี่เราใช้พลังสืบกันเพื่อสลามเนี่ยนะ
แค่เนี้ย นี่นี่เอาถ้วยมาเอาถ้วยมา
อ่ะเล่นกับเขาหน่อยแล้วกัน
ไหนมันเป็นยังไงลองดูสิ
นี
อ๋อ่
พี่ขออีกลูกหนึ่งได้ไหม
อุ้ย
ได้เลยรอแป๊บ
เออมันก็เหมือนจริงแฮะ
ไอติมสูตรนี้เหนียวสุดๆ
กินได้ปะเนี่ย
นี่ไม่ได
เยอะด้วยเอาด้วยเอาด้วย
้
เห็นไหมครับทุกคน เอาของน้องไปเล่นกันอีกแล้ว